ยังได้อยู่ ให้มา เข้ากลางอีกที เข้ากลางอีกทีแล้วลูกนี้ลอง power shot โอ้โห นี่คือแผนไซส์คองโก โอ้โห power shot มันมาก สวยครับ ดักไว้ได้ เรายังมีสมาธิอยู่ เกมรับเรายังไม่หลุด ยังไม่หลุด ต้องมีสมาธิ ไปครับ ออกมาริมเส้นอีกแล้วคุณผู้ชม ริมเส้น ริมเส้นตัดเข้ากลางลูกนี้ แล้ว power shot มันจะเหลืออะไรอะครับคุณผู้ชม นี่คือไซส์คองโก power shot มันๆ กราบสวัสดีมิตรรักแฟน JuJiJa ทุกท่าน กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับ JuJiJa Gamer นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ ในที่สุดเราก็ขึ้นดาวดำมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เพิ่ง re-rank ไปนะครับ ก็ใช้ความหนักหน่วงในการขึ้นมาซีซั่นนี้นับเป็นซีซั่นที่ 2 แล้วนะครับ ก็เล่นไปทั้งหมดกี่เกมไม่รู้อะนะครับ แต่ว่าชนะ 39 เสมอ 7 แพ้ 13 นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แต้มที่ขึ้นมาก็ 2,668 นั่นเอง คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมพาไปดูหน้าตาแผนของ Ranking ซีซั่นนี้กันครับ และนี่คือหน้าตาแผน Ranking ในซีซั่นนี้ที่จุใช้ไต่ขึ้นดาวดำคุณผู้ชมครับ นี่เรียกว่าแผนไซส์คองโกแล้วกัน ก็คนดูใน stream ก็พูดประมาณว่ามันเหมือนอะไรบางอย่างนะครับ แต่ว่าผมก็ขออนุญาตตั้งชื่อแผนว่าแผนไซส์คองโกแล้วกัน มาดูตำแหน่งในการวางของเราหน่อยนะครับ ก็จะวางเป็น LF กับ RF นะครับ คือจะใช้หน้าต่ำ2ตัวนั่นเองนะครับ คือเราจะไม่มีหน้าเป้าเลย แผนนี้จะเป็นหน้าต่ำ2ตัวนะครับ ถัดมาก็เป็นกลางรุก 2 ตัวคุณผู้ชมครับ โอ้โห แผนนี้ก็คือแบบว่าไซส์คองโกจัดนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหัวนะครับ ส่วนลำตัวอะไรประมาณนี้นะครับ มาดูตำแหน่งต่อไป 2 ตำแหน่งนี้คือเกมรับ 2 ตัว LDM RDM นี่เป็นไง ก็แผนก็ดูแบบตันๆดีนะครับ แต่ว่าก็ขึ้นดาวดำมาได้นะครับ แบ็กซ้ายแบ็กขวาใช้ปกติเลยนะครับ แล้วก็เซนเตอร์แบ็กก็เหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรผิดปกติไปนะครับ คุณผู้ชมครับ ถ้าจะเอาแผนนี้ไปใช้ให้มาเลือกหัวหน้าโค้ชเป็นสตีฟคูเปอร์นะครับ ซึ่งสตีฟคูเปอร์ได้อะไรนะครับ ก็จะได้ในเรื่องของ speed ต้น แล้วก็เพิ่มความแม่นยำในการยิงนั่นเองนะครับ ในส่วนของเรื่องแท็คติก เดี๋ยวจุจะแจกไว้หลังจากจบไฮไลท์ จุจะพาไปดูวิธีการเล่นแผนนี้กันครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไร เกมรับก็โอเค แผนไซส์คองโกแล้วปั่นลูกนี้ นี่คือแผนไซส์คองโก โอ้โห ใหญ่มาก และลูกนี้แผนไซส์คองโกเปิด เอา ยังได้อยู่ ยังได้อยู่นั่นหมายความว่าคริสเตียโนโรนัลโดจักรยานอากาศเข้าไปโดก็ไซส์คองโก สวยครับ ไซส์คองโกจะการ์เด้น ไซส์คองโกจะการ์เด้นแต่ว่ารอเพื่อนก่อนเราไม่รีบนะครับ เราใจเย็นๆ ไซส์คองโกต้องการตัวช่วยพอสมควรนะครับไซส์คองโกเราแล้วก็เปิดบอลมาลูกนี้มงนี่คือแผนไซส์คองโกโอ้โหก็มงเข้าเหมือนกัน สวยครับมาครับ หลอกล่อไปก่อน ไปครับ สวยมากเข้ามา ไม่เข้าบอลอย่างนี้ขอญาต power shot มัน สวย ยังไงลูกนี้สวย สวยครับเกมรับช่วยกันได้ดีใช้ได้ไปครับ การ์เด้นครับ การ์เด้นครับและ ค่อยๆเล่นเห็นไหมปีกเติมแล้วแบ็คเติมแล้วแบ็คเติมแล้วให้แบ็คเติมแล้วให้แผนเราแบ็คเติมแล้วให้หลอกล่อก่อนเปิด แล้วมงโอ้โหเฮ้ยนี่มันแผนไซส์คองโกนะไม่ใช่แผนเปิดมงเฮ้ย เนี่ยอาจจะส่งผิดพลาดหน่อยใจเย็นค่อยๆส่งนะ ค่อยๆส่ง ค่อยๆส่ง ค่อยๆส่งแล้วก็ค่อยๆลำเลียงบอลเข้ามายิงนี่คือแผนไซส์คองโก แล้วลูกนี้เราดักได้เฉยเลยพอดักได้เราไม่ต้องรีบนะไซส์คองโกเรา ไซส์คองโกเราไม่ต้องรีบนะดักได้แล้วก็ต่อบอลแล้วก็ค่อยยิง สวยครับ ดูดิการดักบอลเด้อดูดิเกมลุกเนี่ย first touch หายแล้วเห็นไหมหลอกล่อให้หลังเขาดันสูงไง หลอกล่อให้หลังเขาเอ้ย จุดโทษครับ จริงๆต้องเป็นประตูแล้ว และลูกนี้เราลุกขึ้นมาสังหารจุดโทษกันด้วยตัวเองคุณผู้ชมครับนี่คือแผนไซส์คองโกเรียกจุดโทษ สวยครับดูดิเห็นปะเกมรับไซส์คองโกอ่ะ ให้ออกมาก่อนริมเส้น ริมเส้นก่อนพลิกก่อนหนึ่งจังหวะให้เห็นปะไม่ต้องรีบนะเนี่ยถ้าเขาบีบก็เข้ากลางไปเลยเนี่ยเห็นปะรอดูตัวไหนวิ่งเรารอส่งเลย ตัวไหนวิ่งรอส่งเลย นะ รอดูรอดูรอดูเนี่ย วิ่งปุ๊บส่งเห็นปะหลุดตำแหน่งแล้วนะครับเรียบร้อย นะครับหลอกล่อก่อนเนี่ย ใจเย็นก่อนเห็นไหมถ้าใจเราเย็นแรงกิ้งก็เป็นแค่ขนม สวยครับ ไปครับ ดูดิ เกมรับเราดูดิเกมลุกปุ๊บจ่ายทะลุช่องป๊บโอ้โหคุณผู้ชมเอ้ย ดูดิ แล้วดูใจกว้างหน่อย ดูดิ ใจกว้างหน่อยนิดนึงนะครับแผนไซส์คองโกมันต้องใจกว้าง เปิดลูกมุมมาลูกนี้ ไปครับ ไปเข้ากลางมาลูกนี้ ปั่นด้วยซ้าย
โอ้โห ดูแผนไซส์คองโกก็ยิงจากระยะไกลได้เหมือนกันครับ
ไปครับ เพสุดท้ายของเราจะทำได้ไหมแผนไซส์คองโกเปิดเข้ามา
ลูกนี้ขึ้นโขกโอ้โห นี่คือเพบาปสำหรับไซส์คองโกก็ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย
สวยครับ ลูดิเกอร์ สวย สวยมาก ให้เข้ากลางมาและดูออกไปริมเส้นเลยเป็นไงสวยไหม ให้มาลูกนี้ทะลุมาโทนี่โค้ด
ขอญาตยิงด้วยซ้ายผมไม่รู้ว่าเขามาจากไหนแต่ว่านี่คือแผนไซส์คองโก
ออกริมเส้นเหมือนเดิม ริมเส้นเหมือนเดิม เข้าในมา ค่อยๆเล่นไป ออกริมเส้นมา บุกริมเส้นอย่างเดียวเราไปครับไปแล้ว ไปแล้ว
บุกริมเส้นอย่างเดียวแล้วก็เอาริมเส้นมายิงกันดูดิ
ยังได้อยู่ให้มาเข้ากลางอีกที เข้ากลางอีกทีแล้วลูกนี้ลอง power shot
โอ้โหนี่คือแผนไซส์คองโกโอ้โห power shot มันมาก
แล้วดูชกลูกนี้ดิโอ้โหชกทีได้สวนกลับอ่ะอุ้ยมันชกบอลยังไงอ่ะชกบอลยังไงได้ให้ได้สวนกลับดูดิคุณผู้ชม ชกบอลยังไงชกบอลยังไง หลอกล่อก่อน หันหน้าเข้าหาหลอกล่อ หลอกล่อแล้วยิง
ดูดิคุณผู้ชมชกบอลยังไงให้ได้สวนกลับขนาดนั้นนะแผนไซส์คองโก
ไปครับ ลุยกันต่อ สำหรับ แผนความเฟี้ยวฟ้าของเรา
ดูลูกนี้โอ้โห ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย นี่คือแผนบารมีของไซส์คองโก
ค่อยๆไปครับ ค่อยๆไป ค่อยๆไป เข้ากลางมาก่อน ถ้ามันตันแล้วก็เข้ากลางมา เข้ากลางมาแล้วดูลูกนี้ดูลูกนี้
อย่างเหนือนี่คือแผนไซส์คองโกที่แอบเข้ามาอยู่ในพื้นที่ของเขา
สวย เรายังกันได้อยู่มาแล้ว มาแล้วไซส์คองโกเกือบพลาดไซส์คองโกเกือบพลาดแต่ว่าลูกนี้ไม่น่าพลาดไซส์คองโกเกือบพลาด แต่ว่าลูกนี้
ไม่น่าพลาด
สวยครับให้มา ให้เข้ากลางมา มาเรื่อยออกมาปีกแล้ว รอตัวในแล้วปาดเปิด
โป๊ะโป๊ะโอ้โหนี่คือแผนปาดเปิดโป๊ะโป๊ะยิงครับคุณผู้ชม โอ้โห อะไรวะน่ะไปไม่รู้แล้ว ไซคองโกจะสวนแล้วจังหวะนี้ไม่สนแล้วไซคองโกบอกว่าขออนุญาตครับ
นี่คือแผนไซคองโกโอ้โหสวนกลับดีมาก
สวยครับกองหลังเรายังมีสมาธิอยู่ เราจะสวนเราจะการเด้นเราจะการเด้นเราจะการเด้นนี่คือการการเด้น การเด้น การเด้น การเด้น
แล้วก็ยิงนี่คือการการเด้นของไซคองโก
เฮ้ย เอาละครับลูกนี้ เราสวนกลับได้ มาแล้ว ให้เข้ากลางมาก่อนทำชิ่งแล้วออกไปยาวๆอ้าวลูกนี้พลาดลูกนี้เขาพลาดเราต้องลงโทษให้ได้ เราต้องลงโทษให้ได้
โอเคเมื่อเขาพลาดเราต้องลงโทษให้ได้ไซคองโกจะลงโทษคุณ
สวยครับดักไว้ได้เรายังมีสมาธิอยู่เกมรับเรายังไม่หลุด ยังไม่หลุด ต้องมีสมาธิ ไปครับ ออกมาริมเส้นอีกแล้วคุณผู้ชมริมเส้นริมเส้นตัดเข้ากลางลูกนี้
แล้ว power shot มันจะเหลืออะไรอะครับคุณผู้ชมนี่คือไซส์คองโก power shot มัน
ไม่เป็นไรครับมากลับมาเซตกันใหม่ วินนี้ ขวาว่างคุณผู้ชมขวาว่างแล้วปาด
แล้วก็ยิงนี่คือแผนไซส์คองโก
มาครับสวยมากลูกนี้สวยมากมาริมเส้นอีกแล้วและดูข้างในมีตัวมารอ
แล้วมันจะเหลืออะไรล่ะครับนี่คือแผนไซส์คองโกปาดเข้ากลางแล้วยิงครับคุณผู้ชม ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแผนไซส์คองโกโอ้โหบลักกักนะครับก็แผนนี้นะครับเราจะใช้หน้าต่ำ2ตัวคุณผู้ชมครับวิธีเลือกนักเตะนะครับในการใช้ให้เหมาะกับแผนนี้นะครับด้วยความที่เรามีหน้าต่ำ นะครับก็แผนนี้ก็เปรียบเสมือนยืนกองหน้านั่นแหละนะครับก็อยากให้เป็นนักเตะ2เท้าที่มีความเร็วก็ยิ่งดีนะครับคือ2ตัวเนี้ยนะครับด้วยความที่ไม่ได้เป็นหน้าเป้าไม่ได้เป็น ST LS RS เนี่ยมันก็จะทำให้กองหน้า2ตัวนี้ไม่ได้ดันขึ้นไปสูงมากเขาก็จะรอรับบอลในพื้นที่แดนกลางของเขาแต่ในทางกลับกันคุณผู้ชมครับตัวที่ดันขึ้นไปเป็นตำแหน่ง LAM RAM หรือกลางรุกของเรา2ตัวนั่นเองเพราะฉะนั้นผมมองว่า ตำแหน่งกองหน้าตรงนี้นะครับขอให้เป็นตัวที่ยิงไกลปั่นไกลคมๆก็ดีเพราะว่ามีหลายๆจังหวะที่สามารถยิงจากนอกกรอบเขตโทษได้ นะครับก็ จะเป็นตัวที่มีความเร็วตัวหนึ่งก็ดี แล้วก็เป็นตัวที่เบียดชนได้พักบอลได้ก็ดี เพราะว่าแผนนี้มันก็ค่อนข้างเปิดโหม่งได้ดีด้วยนะครับ ในส่วนของ key สำคัญนะครับ เรียกว่าเป็น key สำคัญของแผนนี้ละกันไซส์คองโกโอ้โหใหญ่มากของเราเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น LAM RAM 2 ตัวนี้ 2 ตัวนี้จะทำหน้าที่ออกซ้าย ออกขวาหรือแม้กระทั่งวิ่งตรงกลางเข้าไปก็มีให้เห็นนะครับ เพราะว่าแผนนี้มันค่อนข้างจะใช้ตัวนี้แหละ เป็นตัวที่วิ่งสอดแทรกขึ้นไปกลับกลายเป็นว่า 2 ตัวหน้านี้จะส่งบอลให้ 2 ตัวนี้ยิงซะมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อไว้ก็คงจะต้องเป็นตัวที่มีความเร็ว ตัวที่ยิงไกลดีๆหน่อยก็ได้นะครับ ใช้ได้เหมือนกันยิงไกลยิงปั่นดีๆเนี่ย จังหวะ 2 ตำแหน่งเนี้ยมันสามารถยิงไกลได้ดีด้วย ยิงปั่นได้ดีด้วยนะครับผม มาดูในส่วนของกลางรับของเรา 2 ตัวนะครับ ผมมองว่ากลางรับ 2 ตัวเนี่ยจะไม่ค่อยเติมขึ้นไปนะครับ จะอยู่ในพื้นที่ที่เขาจะได้บอลมากที่สุด นั่นหมายความว่าเราจะเห็นได้จากไฮไลท์ 2 ตำแหน่งนี้จะทำการ power shot หรือยิงไกลค่อนข้างบ่อยนะครับ เพราะฉะนั้นจุมองว่าให้เป็นตัวที่เบียดชนดีๆ สัก 1 ตัว แล้วก็เป็นตัวที่เอาไว้ส่งบอลเอาไว้ยิงไกลจากตำแหน่งแดนกลางสัก 1 ตัว เพราะฉะนั้นเล่นคู่กันมันก็จะกลมกล่อมนะครับสำหรับแผนนี้นะ ในส่วน keyword สำคัญอีกสำหรับแผนนี้คุณผู้ชมครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาที่จะทำการวิ่งเป็นเส้นตรง วิ่งเป็นเส้นตรงขึ้นไปเปิดบอลให้4คนนี้นะครับ เรียกว่าส่วนหัวของไซส์คองโกแล้วกันนะครับให้โหม่งนะครับคุณผู้ชมนี่ตัวเปิดเพราะฉะนั้นจูมองว่าให้เป็นตัวที่เล่นเกมรับดีๆ มีความเร็วแล้วก็เปิดบอลดีๆด้วย ก็จะยิ่งดีมากๆสำหรับแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับผม ในส่วนของเซนเตอร์แบ็กก็ปกติเลยนะครับ ก็มีเบียดชนดีตัวหนึ่งมีเร็วตัวหนึ่งหรือเร็วคู่ไปเลยชนดีทั้งคู่ไปเลยก็ได้นะครับ มาดูในส่วนของแท็คติคทีมของแผนไซส์คองโกนะครับ ก็จะเล่นเกมรับเป็นแบบสมดุลนะครับ เล่นแนวกว้าง 4 นะครับ ก็คือไม่ให้แบบหุบเข้ามามากเวลาเล่นเกมรับ แล้วก็ไม่ให้แบบห่างกันมากเวลาเล่นเกมรับนะครับ ก็เอาไว้พอดีพอดีแล้วกัน ก็สามารถกันลูกจากด้านข้างได้ พวกริมเส้นอะไรอย่างนี้ก็พอได้นะครับ ในส่วนของแนวลึกจุเล่นไว้ 3 แล้วกันไม่ดันสูงมากแล้วก็ไม่ถอยลงต่ำมากนะครับ ในส่วนของเกมบุกคุณผู้ชมครับ แผนนี้ค่อนข้างที่จะต้องใช้เกมบุกที่ดุดัน บุกมันมากแผนนี้นะครับก็จะเล่นเป็นแบบส่งไกลนะครับเล่นแนวกว้างJuJaเอาใช้ไว้6นะครับก็คือให้ยืนแบบว่าไม่ยืนชิดกันมากอ่ะให้มันกระจายกระจายออกไปเผื่อไปเล่นริมเส้นบ้างอะไรบ้างนะครับเล่นในกรอบก็6ในส่วนของเรื่องการเตะมุมนะครับก็1ฟรีคิกก็2นะครับรูปแบบทีมเป็นแบบปกตินั่นเองนะครับมาดูในส่วนของแท็คติกนักเตะคุณผู้ชมครับจุจะตั้งกองหน้าไว้ นะครับก็เป็น3นะครับ3-1นะครับ3-1นะครับแล้วก็นี่ก็เป็น3-1เหมือนกัน3-1 3-1ก็เจาะทะลุกองหลังหาช่องว่างนะครับกองหน้า2ตัวก็มีหน้าที่วิ่งกระจายหาช่องว่างออกไปไม่ว่าบางทีก็ออกริมเส้นบ้างบางทีก็ออกริมเส้นบ้างตรงไหนเป็นพื้นที่ว่างเขาก็จะไปอยู่ตรงนั้นนะครับ ในส่วนของกลางรุกคุณผู้ชมครับจุก็จะเล่นให้เขาลงมาช่วยเกมรับทุกครั้งนะครับทำให้เกมรับเรามันก็ค่อนข้างที่จะแน่นอยู่พอสมควรนะครับสำหรับกลางรุกของเรา2ตัวนะครับแล้วก็จะให้เขาทั้ง2คนไปรอในกรอบเขตโทษเมื่อมีการเปิดบอลจากริมเส้นนั่นเองนะครับ ในส่วนของกลางรับจุปล่อยเซอร์นะครับไม่ได้ตั้งอะไรไว้เลยปล่อยเซอร์เลยนะครับให้เขาคุมแดนกลางโดยอิสระนะครับในส่วนของแบ็กซ้ายแบ็กขวาคุณผู้ชมครับนี่เห็นไหมจูจะตั้งไว้แบบว่าเป็นวิ่ง overlap ทั้ง2อันเลยนะครับเนี่ยตั้งไว้เป็นวิ่ง overlap เพราะว่าจุต้องการให้เขาเติมเกมบุกเพื่อที่จะเปิดโหม่งนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการเล่นคือเมื่อบอลอยู่ตรงกลางเราต้องรอจังหวะให้แบ็กซ้ายแบ็กขวามันวิ่งทำทางขึ้นไป เราถึงจะสามารถส่งบอลออกริมเส้นได้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกดถูกใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้JuJiJaทำคลิปต่อๆไปออกมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ